สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Galaxy วันนี้เรามีเรื่องราวสยองขวัญที่น่าตื่นเต้นและลึกลับมาเล่าให้ฟังกันในเรื่อง คืนหลอนในห้องสมุดเก่า เป็นเรื่องราวของหญิงสาวนักศึกษาที่ต้องทำวิจัยในห้องสมุดเก่าแก่ และได้พบกับหนังสือที่มีประวัติความเป็นมาที่น่ากลัว ที่ต้องเผชิญกับวิญญาณนักเขียนที่ถูกลืมมาติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
คำเตือน การเล่าเรื่องไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้ผู้รับชมหวาดกลัว ไม่มีภาพและเสียงประกอบที่อาจทำให้ตกใจ หรือสะเทือนใจ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้ผู้ชมมีนิสัยที่ก้าวร้าว หรือการใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้รับชมเป็นผู้เยาว์วัยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเขตกรุงเทพมีห้องสมุดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นสถาปัตยกรรมของห้องสมุดที่ยังคงรักษาความเป็นไทยไว้ได้อย่างงดงาม ทำให้นักศึกษาหลายคนรู้สึกประทับใจในการเยี่ยมชมและใช้งาน แต่ในเวลาเดียวกันนั้น ห้องสมุดนี้ก็มีเรื่องเล่าขานที่น่ากลัวมากมาย เอมิลี หญิงสาวนักศึกษาชั้นปีที่สี่ของคณะวรรณกรรมไทย ต้องทำวิจัยเพื่อจบการศึกษา เธอต้องการค้นคว้าเกี่ยวกับนักเขียนไทยในยุคสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งหาข้อมูลเป็นไปได้ยาก เธอจึงตัดสินใจไปที่ห้องสมุดเก่าแก่แห่งนี้ในเวลาหลังเลิกเรียน เพราะเธอเชื่อว่าจะมีหนังสือที่เธอต้องการ เมื่อเอมิลีเดินเข้าสู่ห้องสมุด เธอก็ได้กลิ่นหนังสือเก่า และบรรยากาศที่เงียบสงบทำให้เธอรู้สึกขนลุกเล็กน้อย เธอเริ่มค้นหาหนังสือจากชั้นวางหนังสือที่สูง และเต็มไปด้วยฝุ่น ทันใดนั้น เธอก็ได้พบกับหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีชื่อว่า วิญญาณนักเขียน มันเป็นหนังสือที่ดูเก่า และไม่มีผู้ใดยืมไปอ่านมาหลายสิบปี เอมิลีเปิดหนังสือเล่มนั้น และเริ่มอ่าน มันเป็นเรื่องราวของนักเขียนคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าอาจารย์เทียนทอง เขาเป็นนักเขียนที่มีฝีมือ แต่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง เนื้อหาของหนังสือเล่าเรื่องถึงความทุกข์ทรมาน และความผิดหวังในชีวิตของเขา เอมิลีรู้สึกเห็นใจและสนใจในเรื่องราวของอาจารย์เทียนทอง จึงตัดสินใจยืมหนังสือเล่มนี้ไปอ่านที่บ้าน ในคืนเดียวกันนั้น เอมิลีอ่านหนังสือจนเกือบถึงตอนจบ แต่เธอรู้สึกง่วงนอน จึงตัดสินใจปิดหนังสือ และนอนพักทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นเป็นเสียงของชายแก่ แต่ดูอ่อนโยน เธอคิดว่าเป็นเพียงเสียงลมพัดผ่าน แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น เธอพบกับเงาดำของชายแก่ ยืนอยู่ข้างเตียงของเธอ เอมิลีตกใจและร้องเสียงดัง แต่เงาดำนั้นก็หายไปในพริบตา เธอพยายามสงบสติอารมณ์ และคิดว่าน่าจะเป็นเพียงความฝัน เธอจึงกลับไปนอนต่อ แต่ในคืนนั้น เธอฝันเห็นอาจารย์เทียนทองกำลังนั่งเขียนหนังสือด้วยน้ำตา เธอตื่นขึ้นมาและรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็ยังมีความสงสัยในใจ วันรุ่งขึ้น เอมิลีกลับไปที่ห้องสมุดเก่าอีกครั้ง เธอต้องการหาคำตอบเกี่ยวกับอาจารย์เทียนทอง และพบกับบรรณารักษ์หญิงชราที่นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ บรรณารักษ์เห็นหนังสือในมือของเอมิลี และถามว่าเธอเจอหนังสือเล่มนี้ได้อย่างไร เอมิลีเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง บรรณารักษ์หญิงชราเริ่มเล่าเรื่องของอาจารย์เทียนทองว่า อาจารย์เทียนทองเป็นนักเขียนที่รักการเขียนหนังสือมาก แต่ไม่มีผู้ใดเห็นคุณค่าในผลงานของเขา เขาจึงใช้เวลาทั้งชีวิตเขียนหนังสือและเฝ้ารอวันที่ผลงานของเขาจะได้รับการยอมรับ แต่วันนั้นไม่เคยมาถึงเลย จนในที่สุดอาจารย์เทียนทองก็เสียชีวิตในห้องสมุดนี้ และวิญญาณของเขาก็ยังคงเฝ้ารอการยอมรับ เอมิลีฟังเรื่องราวและรู้สึกเห็นใจอาจารย์เทียนทองมาก เธอจึงตัดสินใจเขียนรายงานวิจัยเกี่ยวกับอาจารย์เทียนทอง และผลงานของเขาเพื่อให้ผู้คนได้รู้จักและยอมรับในความสามารถของเขา ในคืนนั้น เอมิลีฝันเห็นอาจารย์เทียนทองอีกครั้ง คราวนี้เขายิ้มและพูดขอบคุณ ขอบใจที่ไม่ลืมฉัน เธอตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกอิ่มเอมใจ และรู้สึกว่าเธอได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว จากนั้นไม่นาน เอมิลีได้รับการยอมรับจากคณาจารย์ในรายงานวิจัยของเธอ และผลงานของอาจารย์เทียนทองก็ได้รับการตีพิมพ์ใหม่ ผู้คนมากมายเริ่มรู้จักและยอมรับในความสามารถของอาจารย์เทียนทอง วิญญาณของเขาก็ได้รับความสงบสุขในที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราว คืนหลอนในห้องสมุดเก่า ที่เอมิลีได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการยอมรับในความสามารถของคนอื่น และการไม่ลืมเลือนถึงผู้ที่ทำงานหนักและมีความสามารถ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสยองขวัญในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ